สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ เสน่ห์คุณแรงเกินต้านไหว ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะ ตัวอักษรเหล่านี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ มาดูซิว่าได้ตัวไหนบ้างเนาะ W U K H เสน่ห์คุณแรงเกินต้านไหว ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานของคุณเป็นยังไงบ้างตอนนี้เนาะ โอ้ ขึ้นมาเป็น Queen of Swords เลย Queen of Swords แสดงว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจหรือว่า เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ ไม่หัวอ่อนนะอุ๊บ บินมาเลย ตามมาด้วย Temperance นะคะ คุณค่อนข้างชัดเจนเนาะ เวลาคุณอยากทำอะไรอยากได้อะไรในชีวิตนะคะ เหมือนกับว่า คือชัดเจนแต่อดทนและรอได้นะคะ ไม่ได้เป็นคนที่ เอ่อ อยากได้อะไรต้องได้เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ เขาเรียกอะไรอะ ไม่ได้เป็นคนที่เอาแต่ใจนะเนาะ เป็นคนที่ ยับยั้งชั่งใจได้ดีนะคะ โอ้ย Wheel of Fortune แสดงว่าคุณกำลังรออยากได้อะไรอยู่ไหมอะ บรรยากาศมันเหมือนแบบนั้นเลยอะ เหมือนรออะไรสักอย่าง คือตัดสินใจไปแล้ว อารมณ์เหมือนออเดอร์ ออเดอร์อะไรสักอย่าง คุณอยากได้อะไรคะ อยากได้ความรัก อยากได้การงาน อยากได้การเงิน อยากได้ชีวิตที่ดี อยากได้ความสุข ออเดอร์ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็รอด้วยความอดทนนะคะ จะส่งช้าส่งเร็วไม่ว่ากัน ขอให้ส่งก็พอนะคะ ห้ามเทนะ ห้ามเทแต่ใดๆก็ตามเรารู้สึกว่าไม่เทหรอก อ่า ถ้าจะเทเทอย่างเดียวค่ะ เททิ้งความเสียใจ ความทุกข์ใจไปให้หมดให้สิ้นเลย Five of Cups นะคะ ชีวิตของคุณถ้าที่ผ่านมามัน <laughs> ขออภัยนะ บัดซบอะ <laughs> ฟีลลิ่งประมาณนี้เลยอะ แบบ เฮ้ย มันจะมีอะไรเจ็บไปมากกว่านี้ไหม ถ้ามันแย่มาก ถ้ามันเหนื่อยมาก ถ้ามันแบบ ม <laughs> อารมณ์แบบจะไม่ไหวอยู่แล้วตัวจะแตกอยู่แล้วนะคะ ถือซะว่ามันมันเป็นเคราะห์กรรมครั้งสุดท้ายก็แล้วกันก่อนที่คุณจะได้เจออะไรใหม่ๆในชีวิตเนาะ เราคิดว่าคุณก็ไม่เคยทำลายใครอะช่วงชีวิตของคุณอะไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ดีอะไรกับใครเลยนะคะ ใช้ชีวิตแบบ เขาเรียกว่า ระมัดระวังประมาณหนึ่งแล้วนะคะ แต่ก็ไม่วายมีเรื่องเข้ามาทำให้คุณทุกข์ร้อนใจ ก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่เราคิดว่าคุณมีมุมมองให้กับตัวเองใหม่แล้วนะ มีความรู้สึกใหม่อะมีความรู้สึกดี ก่อนหน้านี้เหมือนแบบว่า อยู่กับความทุกข์แล้วรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมนานจังเลย <laughs> มีอาการแบบตัดพ้อ มีอาการแบบทุรนทุราย แต่ตอนนี้คือแบบเหมือนคุณโตมากขึ้นนะคะ ในปีเนี้ย ในช่วงเนี้ย หรือแบบมันเจอเหตุการณ์บีบอัดคุณซะจนไม่โตก็ต้องโตนะคะ ต้อง ต้องลุกขึ้นมาให้ได้อะ ต้อง ต้องจัดการต้องทำอะไรสักอย่าง แล้วคุณก็ทำได้จริงๆ แล้วคุณก็สำเร็จจริงๆ แต่มันเกิดจากการที่คุณตัดสินใจนะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีฟีลลิ่งแบบ ตัดไม่ตัดดีนะ ทำไม่ทำดีนะ จะอะไรยังไงเหมือนกังวล เหมือนกลัวผลลัพธ์ แต่เราคิดว่าช่วงเนี้ย เหมือนมันทุกข์จนถึงที่สุดอะ จนรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรจะเสียไปมากกว่านี้แล้วนะคะ คือแบบ เอาไปเลย <laughs> อยากได้อะไรเอาไปนะคะ คือ เอาไปในสิ่งที่คุณต้องการแล้วเอาความสุขของฉันกลับมา เรารู้สึกว่าคุณพูดกับตัวเองแบบนั้นนะ คือจะไม่ขออดทนกับอะไรที่ทำให้ตัวเองทุกข์กายทุกข์ใจอีกต่อไป ชึบ ตัด <laughs> ตัดจบ ก่อนหน้านี้น่าจะแบบภาวะพะวงพอสมควรเนาะ น่าจะสงสารเขาแหละ หรือว่าน่าจะแบบ ยังงงๆอ่ะ แบบไปทางไหนดีว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบรู้สึกเหมือน เอ๊ะ หรือว่าเราผิดหรือเขาผิด มันมีแต่แบบ เอ๊ะ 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 มีความคิดอยู่ในหัวเต็มไปหมดเลย ไม่รู้จะเดินหน้า ไม่รู้จะถอยหลัง ไม่รู้จะไปซ้าย ไม่รู้จะไปขวาดี แบบกังวลใจ แต่เหมือนเร็วๆนี้เนาะ หรือว่าถ้าใครยังไม่มา เดี๋ยวก็มานะคะ มันจะเกิดภาวะที่แบบ เหมือนอยู่ๆก็สว่างวาบขึ้นมา อยู่ๆก็แบบโอเค เราจะไปทางประมาณนี้แล้วกัน คือมันเป็นการตัดสินใจ มันเป็นหนทางใหม่ มันเป็นความเชื่อใหม่ มันเป็นการยอมรับที่เกิดขึ้นในใจของคุณอย่างถ่องแท้ว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ ขอให้เสียน้อยที่สุดละกัน ถ้ามันมีเรื่องอะไรที่จำเป็นจะต้องเสียจริงๆนะ ก็ขอให้เสียน้อยที่สุด ประมาณนี้นะคะ ชีวิตของคุณเหมือนกำลังจะเริ่มต้นใหม่เนาะ แล้วก็อดทนกับความทุกข์มาแบบยาวนานมากๆเลยนะคะ เก่งมากๆเลย ยอมใจยอมใจ นี่ เห็นไหม The Empress เห็นไหมล่ะ เหมือนจักรวาลเข้ามาทดสอบคุณเฉยๆเนาะ อยากรู้ว่า คุณจะเก่งสักสักแค่ไหนนะคะ เก่ง เก่งไหม ใจสู้ไหมนี่ เห็นไหม เขาถามว่าใจสู้หรือเปล่านะคะ <laughs> มากับไพ่ Seven of Wands ใจสู้หรือเปล่าไหวไหมบอกมานะคะ ไหวไหมคะ เออ จะบอกอยู่ว่าตอน เอ่อ ดูตัวอักษรนะ มันเหมือนมันมีคำถามว่าแบบคุณโอเคไหมอ่ะ คุณสบายดีหรือเปล่า มันมีความเป็นห่วงเป็นใยของพี่ไพ่แวะมาถามนะคะ ก็คาดว่าน่าจะกำลังจะ เผชิญกับเรื่องราวบางเรื่องอยู่นั่นแหละ The Magician ชีวิต เป็นของคุณนะคะ โชคชะตา คุณกำหนดเองได้ โอ้ my god เอาสิ พอน่ารักปุ๊บ ความรักมาปรับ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  <laughs> ลิ้นพันกัน เอาใหม่ พอน่ารักปุ๊บ ความรักก็มาปั๊บเลยนะคะ ทัวบขับเห็นไหม ใครจะไปต้านไหวเนาะ น่ารักขนาดนี้นะคะ น่ารักตัวแม่ด้วยนะ ไม่ใช่น่ารักธรรมดา ดู เอาแล้ว เดี๋ยวมันต้องมีคนพยายามตะเกียกตะกายเข้ามาแน่นอน หืม แอบอิจฉาตาร้อนนิดนึงนะคะ Eight of Pentacles แป๊บนึงนะ ประมาณนี้ ไพ่ตกไปนิดนึงอะ ขออภัย พื้นที่น้อยนิด โอเค เสน่ห์ของคุณ มันเย้ายวนใจซะเหลือเกินนะคะ เราคิดว่าหลังจากที่แบบ คุณผ่านช่วงเวลาที่มันทุกข์หนักหนาแสนสาหัสไปแล้วอะ หรือ อย่างน้อยอะ คุณก็ลุกขึ้นมายืนหยัดเลือกที่จะสู้ ทำความเข้าใจชีวิตละ แล้วก็ เริ่มเห็นหนทาง แล้วก็เสาะแสวงหาบางสิ่งบางอย่างอะ มัน มันเป็นพลังงานที่คุณกำลังเรียกทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนมานะ ถ้าก่อนหน้านี้มัน เหมือนหลงไปอยู่ในหลุมดำตกลงไปเนี่ย อารมณ์เหมือนคนเดินตกท่อวุบ <laughs> ลงไปแบบนั้นนะเนาะ แล้วก็คือแบบโอเค ตกก็ตก ตกแล้วก็ลุกขึ้นมานะคะ ล้างตัวใหม่ เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ มันก็เท่านี้เอง ไม่มีอะไร อาจจะงงๆเซ็งๆนิดหน่อย เกิดแผลบ้าง ถลงถลอก แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายมากมายนัก คุณก็จะได้ระมัดระวังว่า เวลาเดิน มองทางดีๆด้วย อย่าแน่ใจว่าฝาท่อที่ปิดอ่ะ มัน มันปิดได้ดีนะคะ ต้อง ต้อง เอ่อ เดินด้วยความระมัดระวัง อารมณ์ประมาณนี้ energy นี้เหมือนจักรวาลเขาอยากแย่เล่นยังไงไม่รู้เนาะ <laughs> คุณก็แบบจริงเหรอ อย่างนี้เรียกแย่เล่นเลยเหรอ เจ็บจุกๆเลยนะคะ เวลาเจ็บ เจ็บจริงนะ เหวี่ยงมาทิ้ง ล้อเล่นทิ้งนี่เจ็บจุกๆ เจ็บจริงๆจังๆ อื ความเข้มแข็ง ความสุข ความสำเร็จ โชคชะตาเนี้ย มันคือของคุณมาแต่ดั้งแต่เดิมนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องเจอบททดสอบเพื่อที่จะเติบโต แล้วเนี่ยค่ะ มันเหมือนมันหลอมรวม มันหล่อสิ มันหล่อทำให้คุณกลายเป็น คนที่มีความสามารถแบบนี้ มีความ เก่งกาจแบบนี้ คุณอาจจะต้องเจอคนใจดำอะ เพื่อที่จะเรียนรู้ว่าฉันจะใจดียังไง ฟังดูเหมือนแบบ ฮะ อะไรนะ มันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ มัน มันฟังย้อนแย้งอะ แต่มันไม่มีการต่อสู้ไหนที่ฟาดฟันด้วยสิ่งเดียวกัน แล้วมันจะแบบ มันจะ มันจะดีขึ้นได้อะ อืม เหมือน เหมือนจะต่อสู้กับคนเลวอะ เราเลวใส่อะ ถามว่าเขาเรียนรู้อะไรได้ไหม ก็ไม่ได้ แถมเรากลายไปเป็นคนเลวด้วยอะ อืม มันคุ้มไหมล่ะ มันก็ไม่คุ้มเนาะ แล้วเราก็ไม่ได้อยากเป็นเช่นนั้น เนี่ยค่ะ อันเนี้ยเราคิดว่าจักรวาลน่าจะพยายามดึงพลังงานขั้นสุดในตัวของคุณออกมา พลังงานของความ เอ่อ ของความเป็นคนที่มีคุณภาพที่ดีอะ ของความ ของคนที่นิ่ง มีใจแน่วแน่ มีความสุขอยู่ในตัวเอง เป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้ แม้ว่าอยู่ท่ามกลางความมืดมิดอะค่ะ ก็ยังแน่วแน่แก่ใจเสมอ เนาะ เหมือนว่า เหมือนเป็นคนที่รู้ว่าข้อดีของตัวเองคืออะไร แล้วเราจะรักตัวเองยังไง เราจะปกป้องตัวเองยังไง มันเป็นพลังงานที่คุณดึงสิ่งดีๆอะค่ะ เข้าหาตัว แล้วก็ใช้สิ่งดีๆอันเนี้ยต่อสู้กับสิ่งที่มันมากวนใจอะ สิ่งที่มันมาท้าทายอะ มันเหมือนสิ่งที่เข้ามามันเข้ามาท้าทาย ความดีของคุณนะ เหมือนพยายามดึงออกอะ แต่คุณต้องเหมือนยันยันไว้อะ ยันไว้เพื่อที่จะ รักษาประคองให้รู้ว่าคุณจะผ่านไปได้ คุณแน่วแน่ในเรื่องนี้นะคะ ความดีของคุณจะยังเหมือนเดิม มันอาจจะ เหนื่อยหน่อยนะ แต่เราคิดว่า มันเป็นความเหนื่อยที่คุ้มค่านะคะ แล้วคุณจะได้ค้นพบ อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณประหลาดใจ เช่น เอ่อ การป้องกันตัวเองอะค่ะ บางทีบางครั้งอะ มัน ไม่ใช่ว่ากลัวใครจะเข้ามาทำร้ายแล้วคือปิดประตูล็อกเลยนะ ห้ามเข้า อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ ไม่ ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ อันนั้นอะเราจะไม่ได้เผชิญอะไรกับปัญหาเลย คือ ก็เปิดได้แต่เปิดด้วยความระมัดระวังแล้วก็อาจจะต้องมีกฎมีเกณฑ์ว่าถ้าจะเข้ามาในชีวิตฉันยูจะต้องหนึ่งสองสามสี่เขาเรียกอะไรอะเหมือนสร้างระบบคัดกรองเนาะเผื่อเออเหมือนในนี่นึกให้นึกอย่างนี้เหมือนแอนตี้ไวรัสในคอมพิวเตอร์อะใช่ไหมเราก็จะต้องตั้งระบบของเราไว้นะคะถ้ามันมีอะไรแปลกปลอมเข้ามาเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีกลิ่นตุๆแล้วนะมีเรื่องบางอย่างที่ไม่ดีกำลังจะเข้ามา ไม่ต้องถึงขั้นกับปิดประตูคือต่อสู้เท่าที่จำเป็นเราจะได้ไม่เปลืองแรงนะคะเราได้เก็บแรงเอาไว้ทำในสิ่งที่ดีได้ energy แบบเนี้ยพลังงานแบบเนี้ย มันมีความอบอุ่นบางคนอ่ะเขาจะเขาจะรู้สึกว่าอยู่ใกล้คุณแล้วรู้สึกปลอดภัยคุณแบบทั้งปกป้องเขาได้นะดูแลเขาได้แล้วก็แบบอ่อนโยนกับเขาด้วย ในแง่เดียวกันเนี่ยคุณยังสามารถใช้พลังงานตรงนี้ค่ะ ในการ เหมือนกับสั่งสอนหรือให้คำแนะนำกับคนอื่นได้ด้วยนะ อารมณ์ว่าแบบฉันเจอมาเยอะมากเลยอะใครอยากปรึกษาอะไรมาจ้ะกวักมือเรียกเลยนะมานั่งนั่งฉันจะ เป็นที่ ระบายหรือว่ารับฟังให้กับเธอเองคือบางทีบางครั้งการแก้ปัญหาให้คนอื่นนะไม่ต้องเข้าไปแก้ก็ได้นะอาจจะบางคนเขาอาจจะอยากได้คนที่รับฟังเนาะหรือว่าบางคนเขาแค่อยากรู้ว่ามีใครสักคนอยู่ข้างเขาว่าบางทีเขาอยากได้แค่นั้นเองส่วนวิธีการให้เขาไปจัดการหาเอาเองได้นะคะเรารู้สึกเหมือนเหมือนคุณมีพลังงานที่ support อะเพราะว่าคุณ support ตัวเองได้ดีมากเนาะเหมือนเรียนรู้วิธีการมาแล้วอะจากพลังงานส่วนตัวของคุณอะรู้แล้วว่าจะปกป้องดูแลตัวเองยังไงพอคุณเรียนรู้ที่จะปกป้องดูแลตัวเองเนี่ยคุณก็จะสามารถเหมือน ถ่ายทอดวิชานี้ให้กับคนอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะคืออารมณ์ฉันทำได้ไอทำได้อยู่ก็ต้องทำได้อะน่าจะประมาณนี้ แล้วก็เรารู้สึกเหมือนพลังงานของคุณอะค่อนข้างเมตตาปราณีกับคนอื่นเสมอเสมอเห็นไหมมันวกกลับมาที่คุณรักตัวเองเนาะพอคุณรักตัวเองคุณก็จะรักคนอื่นด้วยคุณก็จะส่งความเมตตาปรารถนาดีไปให้กับคนอื่นด้วยเช่นกัน เหมือน เหมือนคุณคอยจะใส่ใจห่วงใยคนอื่นน่ะโดยเฉพาะถ้ารู้ว่าเขามีปัญหาเขาติดเขาขัดข้องอะไรอย่างเงี้ยคุณมักจะหยิบยื่นส่งมือหรือว่าส่งกำลังใจหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ ไป support คนคนนั้นนะหรือสิ่งนั้นก็ได้นะจะเป็น อะไรก็ตามอะคือไม่ได้จำกัดแค่ดีแค่กับคนเนาะกับสัตว์โลกกับอะไรอะต้นมนต้นไม้ธรรมชาติอะไรก็ว่าไป มันมี energy ของความเป็นแบบ เป็นแม่เป็นแม่ที่ห่วงลูกที่รักลูกที่หวังดีต่อลูกอยากเห็นลูกเติบโตนะคะ แล้วคนที่อยู่เคียงข้างคุณน่ะ เขาจะมีการพัฒนาบางสิ่งบางอย่างในตัวเขาด้วยนะ ถ้าเขาไม่มีอคติอะไรกับคุณนะคะ เขาจะสามารถซึมซับ แล้วก็เรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง ใครที่ไม่กล้าเปิดใจอ่ะ อยู่ใกล้คุณอ่ะ ในที่สุดก็จะใจอ่อนนะ คุณมี คุณมีพลังงานพิเศษ สามารถแง้มหัวใจของใครบางคนได้นะคะ ยิ่งถ้าแบบตั้งการ์ดสูงๆนี่รูปปากเลยนะ <laughs> หวานมากๆ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบนะคะ เพราะพลังงานของคุณคือแบบอ่อนหวานขั้นสุดอ่ะ ใครก็หยุดไม่อยู่ <laughs> ไม่มีอีกแล้วนะคะ ไม่มีอีกแล้วในโลกนี้ที่จะสามารถหยุดยั้งพลังงานความอ่อนหวานของคุณได้ ความอ่อนหวานนี่แปลกเนาะ มันเหมือนอะไรนะ มันเหมือนน้ำไหม น้ำเนี่ย เวลามันไหลผ่านหินน่ะ จากหินที่มันแข็งกระด้างอ่ะ มันจะมนไปเรื่อยๆใช่ไหม นั่นน่ะเป็นพลังงานของน้ำ อารมณ์ประมาณนั้นเลย ในขณะเดียวกันน้ำ ถ้ามันรวมกันเป็นพลังงานมหาศาลน่ะ มันก็สามารถเป็นเขื่อน เป็นอะไรอ่ะ สร้างเป็นพลังงาน เป็น เป็นสิ่งที่แบบมีอานุภาพทำลายล้างระดับสูงมากก็เป็นได้นะคะ แต่น้ำก็อันเนี้ย ถ้า ถ้าคุณเป็นน้ำคุณจะเป็นน้ำที่ดี <laughs> วงเล็บเป็นน้ำที่ดี คุณจะไม่เป็นน้ำที่แบบทำลายล้างคนอื่นนะคะ ยกเว้นว่าถ้ามีใครไป ไปสะกิดอะ <laughs> ไปสะกิดต่อมอะไรบางอย่างที่คุณฝังเอาไว้ ไม่อยากให้ใครรู้ ไม่อยากให้ใครเห็นนะคะ ได้โปรดอย่า อย่ามาสะกิดปุ่มนั้นโดยไม่จำเป็น คือปกติเป็นคนใจดีมากนะคะ เป็นคนดีกับคนอื่นเสมอ แต่ถ้ามาแบบหยามกันเกินไป กดขี่กันเกินไปเนี่ย เดี๋ยวเจอกัน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวจะได้รู้ว่า กดปุ่มผิดคนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะได้บทเรียนไปอะไรประมาณนี้ นอกจากความน่ารัก ความใจดี ความเอื้ออาทรแบบนี้แล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่เก่งมากนะ เก่งในการเอาใจคนอื่นแล้วใช่ไหม เก่งในการจัดการตัวเองด้วย โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์ เป็นคนที่ดูแลจัดการ balance อารมณ์ของตัวเองได้ดี คนที่ควบคุมอารมณ์ได้เนี่ย มัน มันยากมากนะ มันจะคุมเรื่องอื่นง่ายมากนะคะ เพราะอารมณ์เนี่ยมัน เขาเรียกอะไรอะ เหมือนไปสัมภาษณ์อะ พูดดีก็ได้งานใช่ไหม พูดไม่ดีก็เสีย เขาเรียกอะไรนะ เหมือน เอ่อ อะไรอะ พูดดีเป็นสีแก่ปากไหม อารมณ์ประมาณเนี้ย มันมีลักษณะอะไรบางอย่างที่คุณทำให้ตัวเองอะได้รับในสิ่งที่ดี โดยที่ไม่ต้องออกกำลังมากนะคะ ความเก่งของคุณเนี่ย คุณเก่งหลายเรื่องนะ เหมือนแบบว่าชอบศึกษาเรียนรู้ไหม ทำนู่นทำนี่อยู่เรื่องอะไรที่แบบอยากรู้ก็พยายามไปหาให้รู้ให้ได้นะคะ คือ Google นี่คือเป็นแบบว่า The Buddy เลยนะ <laughs> อยากเรียนรู้อะไรถามอากูนะคะ เรียนรู้ไปซะทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ใกล้คนแบบนี้คุยสนุกมากนะ คุณจะรู้ตรงนี้ตรงนั้นก็รู้ตรงนี้ก็ขี้สงสัยอะไรอย่างเงี้ย มันไม่น่าเบื่อ มันรู้สึกเหมือนแบบ เฮ้ย เออ เหมือนสนใจเรื่องเดียวกัน แต่คุณอาจจะแบบแตะๆเรื่องนั้นเรื่องนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยตกเทรนด์เนาะ อาจจะแบบปัด TikTok อยู่เป็นประจำนะคะ คุณก็จะรู้เทรนด์ว่าช่วงนี้อะไรฮิตนะคะ อะไรเป็นคำเป็นมีม อะไรอย่างนี้ เอามาแบบ เอามาคุยให้มันขำๆ ให้มันเป็นเสน่ห์อะ เวลาคุณคุยกับคนน่ะ มีเสน่ห์มากนะ วิธีการแซว วิธีการเตาะ วิธีการแบบว่า เอ่อ หว่านล้อม หลอกล่ออะไรใดๆอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าคุณรู้ตัวไหมนะ คุณเก่งนะ คุณเก่งในการโน้มน้าวใจคน เก่งที่สุดเนี่ยทำให้คนรัก <laughs> แอบขำเลย เอ่อ อันนี้คือไม่ได้เอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะ บอกก่อน วิชาเนี้ย คุณไม่ได้เอา เอาความรักของคนอื่นน่ะ มาล้อเล่น มา มาทำให้เขาเสียใจ ไปเอาเปรียบเขา แต่คุณ คุณทำด้วยความที่เหมือน เหมือนนิดนึงในตัวคุณมันมีความขี้เล่นอยู่นะ มันมีความขี้เล่น มันมีความหยอกเย้าอะ มันมีความสนุกสนานกับโลกใบเนี้ย ไม่ได้เป็นคนที่แบบโอ้โหตึงเครียดเป๊ะอะไรเงี้ย เป็นคนที่แบบ อืม รักสนุกอะ รักสนุกชอบที่จะ ชอบที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขอะ พอชอบที่จะหาความสุขใส่ตัวเองอะ ก็อยากจะแบ่งปันความสุขที่ตัวเองมีให้กับคนอื่นเช่นเดียวกันนะคะ คุณเนี่ยจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ใครหลายคนอะยิ้มแล้วก็หัวเราะได้ง่ายมากนะคะ บางทีแค่เห็นรอยยิ้มของคุณอะ เขาก็ยิ้มตามแล้ว แววตารอยยิ้มเนี่ยแมทช์กันนะ คุณจะไม่ได้เป็นคนที่แบบหน้าอย่างใจอย่างหรือว่าเสแสร้งแกล้งทำอ่ะ ไม่ใช่นะคะ เขาจะมองออกนะ แล้วสิ่งเนี้ยมันเป็น มันเป็นสิ่งที่ทำให้คนเอ็นดูคุณอย่างมหาศาลเลย จะผู้ใหญ่เด็กอายุเท่าไหร่เนี่ยจะโดนคุณตกง่ายมาก อืม โดยที่คุณอาจจะ เอ่อ เจตนาบ้าง <laughs> หรือไม่เจตนานะคะ อันนี้ต้อง ต้องดูอีกทีนึง แต่ใดๆก็ตามอ่ะ จริต จริตความน่ารักในตัวคุณอ่ะ มัน มันช่างดีงามกับหัวใจของคนอื่นซะเหลือเกินนะคะ เป็นคนที่ใครอยู่ใกล้เนี่ย หัวใจฟูฟ่องเลยแหละ อืม บานเลย ใครก็เลยอยากอยู่ใกล้ๆคุณเนาะแบบ คนนี้ energy ดีจังเลยอ่ะแบบอืมแค่ คุยด้วยสองสามคำรู้สึกว่าเออ ไหล่ที่มันแบบหนักๆอะไรอย่างเงี้ยมันเบาไปสักนิดนึงก็ยังดีเนาะหรือว่าวันนี้มันทุกข์ซะเหลือเกินเดินผ่านมาเห็นรอยยิ้มของคุณ แม่ โลกนี้มันช่างสว่างไสวเห็นไหมคนมันน่ารักนะมันน่ารักแบบนี้นะ นั่งเฉยๆนั่งยิ้มเฉยๆอะเขายังรักเลยอะยืนเฉยๆเขาก็รักนะคะ energy ดีมากแบบออร่าพุ่งนะคะ พุ่งโดยที่ ไม่ต้องพยายามเลยแต่เชื่อไหม เอ่อในขณะตรงกันข้ามกันอะใครที่จะเข้ามา เป็นคนที่มีคุณค่ากับใจอะต้องพยายามนะ <laughs> คุณอะไม่ได้พยายามทำให้คนอื่นรักแต่ถ้าใครคิดจะรักคุณอะคนนั้นต้องพยายาม <laughs> คือพยายามไม่ได้เล่นตัวนะเพียงแต่คิดว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ work hard pay hard ทุ่มเทอุตสาหะแบบคุณสมบัติดีๆในตัวคุณครบอะฉะนั้นน่ะจะมาแบบเบเบจะมาไม่มีอะไรเลยจะมาติดลบแล้วก็มาแปะคุณเนี่ยไม่ได้นะคะไม่โอเคเลยนะกว่าฉันจะพัฒนาตัวตนมาได้ดีระดับนี้นะคะฉันลงทุนกับตัวเองไปเยอะมากนะคะฉะนั้นใครจะเข้ามาเนี่ยก็ต้องลงทุนให้กับหัวใจของคุณเช่นเดียวกันแต่ไม่ต้องกังวลใจไปแล้วเอาจริงๆนะถ้าใครรู้ความลับนี้นะแค่แบบ invest กับคุณเยอะๆอะทุ่มเทกับคุณเยอะๆนะอุ้ยรักตาย <laughs> ชื่นชมนะคะคุณเป็นคนที่ชื่นชมคนที่มีความพยายามเพราะตัวคุณก็เป็นคนเช่นนั้นแหละนะเป็นคนที่ เอ่อ มีมีทักษะในการ ทำสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นมีความสม่ำเสมอมีความตั้งใจมีวินัยกับตัวเองมีความสุขที่มอบให้กับตัวเองแล้วก็มี standard ที่สูงมากๆกับตัวเองนะคะอยากเป็นตัวเองที่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดฉะนั้นใครที่จะเข้ามาก็อยากเห็นภาพสะท้อนแบบเดียวกันคือแบบอยากจับมือไปด้วยกันน่ะไม่อยากแบบคอยดึงคนที่อยู่ข้างล่างอ่ะหรือว่าถ้าเข้ามาเป็นตัวถ่วงอ่ะ เราแยกย้ายกันไปเติบโตก็ได้นะคะอารมณ์ประมาณนี้เนาะคือช่วยเหลือคนอื่นมิใช่ปัญหานะแต่ถ้ามาเกาะแล้วมา เป็นแบบ เขาเรียกอะไรเป็นเห็บเป็นปิงสูบเลือดเนื้ออะไรอย่างเงี้ยมาแบบทำให้เดือดเนื้อร้อนใจอ่ะ มันไม่ไหวอ่ะมันไม่โอเคนะคะพลังงานของคุณมีจำกัดอย่าเก็บไว้ให้คนที่ดีเนาะประมาณนี้นะคะขอบคุณที่รับฟังนะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย